สวัสดีครับ AwakenFirsto ครับ วันนี้เรามาถึงวันที่ ห้า ของ เออสงครามระระหว่างรัฐนะครับ ร้อยสี่ กับเอ่อสาม ซึ่ง เอ่อ ถ้าคุณเพิ่งมาดูครั้งแรกเนี่ย ก็คือเอ่อ ถล่มทลายแน่แน่นอนครับเออรอบนี้ก็คือเราชนะแน่นอน เออ ส่วน ถ้า ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็ช่วย กด subscribe ครับ เพราะว่าเรามีคอนเทนต์อีกเยอะมากมายที่ต้องมา ลองลองดูจากตรงนี้ วันนี้นะครับก็คืออัปเกรด Chief ก็คือตัวตัวเราเองฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ก็คือเราอัปเกรด Chief Gear นะครับ อย่างที่ผมบอกผมเก็บพลาสมาไว้สำหรับวันที่ วันที่ห้าคือวันนี้เพื่อเพื่อที่จะมาใช้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ สุดท้ายครับก็คือ Speed Up ทั่วไปธรรมดา ถ้าไม่มีพลาสมาหรือว่าอะไรพวกนี้ก็คืออัปเกรด บ้าน หรือว่า Research ไปหรือว่าสร้างทหารไปก็ได้เรื่อยๆฮะก็คือ ตามนั้นฮะ วันนี้เรายังไม่เริ่มทำอะไรนะครับ ก็คือเดี๋ยว อย่างแรกเลยเนี่ย Chief Gear ผม บอกตรงๆเลยว่า ไม่มีตังค์อัปเกรดอันต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือ Chief Gear เนี่ยก็คือจะมีสองอันคือ Badge นี่คือเราทำเมื่อ สองวันก่อน แล้วก็วันนี้เป็น Chief Gear นะครับ ก็ ลองมาดูกันว่าถ้าไอ้สีส้มเนี่ย มันต้องใช้ของเท่าไหร่ อย่างแรกครับ ตัวนี้อลอยเนี่ยได้มาจากตีพวก เขาเรียกพวกพวกผู้ติดเชื้อทั่วไปหรือว่า Plague Zone ไอ้สีม่วงๆใน map ฮะ ก็จะได้ตัวนี้ Chief Gear ทู ส่วนมากได้มาจากซื้อของนะฮะหรือว่าตอนนี้ ได้มาจาก Showdown แล้ว แล้วก็กาว กาวนี่ก็หายากครับซื้อหรือว่าแลกแลกได้ ตัวนี้คือซื้อแน่นอนครับ Tac Gear ซึ่งใช้ตั้งหกร้อยกว่า งั้นผมยัง session นี้ผมขอ buy ไปอีกยาวๆครับ แต่ ถ้า ผมได้ sub ถึง หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่เนี่ย แน่นอนครับไอตัวนี้นี่เราเราอัปเกรดตัวนี้แน่นอน อันนี้เราข้ามไปก่อนนะฮะ อันที่สองครับ อัปเกรดได้พลาสมา อย่างแรกเนี่ยตอนนี้ผม เปลี่ยนเป็น เอ่อ เปลี่ยน talent มาเป็น Economy ครับ ก็วิ่งยาวสาย วิ่งสายล่างมาเรื่อยๆ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามา speed up กัน เดี๋ยววันนี้เราจะอัปเกรดตัวนี้ให้เป็นสองดาว ตัวนี้นี่คือมีเวลา ห้า นาทีครับ ที่จะ research หรือทำอะไรให้มันสำคัญ ฉะนั้นเนี่ย อย่างแรกเนี่ย research นี่ก็สำคัญฮะ ผม speed up ตัวนี้ไปก่อน รอทำวิดีโอเนี่ย <laughs> ก็เลยยังอัปเกรดอะไรมั่วๆง่อยๆไปก่อน ส่วนตัวนี้เนี่ย สิบ วัน ส่งทหารได้มากขึ้น ส่งทหารได้มากขึ้นก็ช่วยในการเวลาเราไปตีนะฮะ หรือว่า ถ้าคิดง่ายๆ เวลาไปตีเมืองหลวงก็ ส่งได้มากขึ้นก็ตายมากขึ้นฮะ อัปเกรดอะไรดี สิบสอง วัน สิบ วัน คิดนาน สิบห้า วัน แปด วันตอนนี้ครับ มีได้ได้เพิ่ม health defense อืม อันนี้ผมเต็มไปหมดแล้วก็ ต้องคิดหนักๆหน่อยฮะ อันนี้ ห้า วัน แปด วัน สิบ วัน อืม เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ห้า วัน แล้วก็ขอความช่วยเหลือฮะ ส่วน มันจะมีอัพทหารใช่ไหมฮะ อันนี้คือใช้ speed up เนี่ย เราก็ไม่ซีเรียสอะไร ก็ ส่วนผม อัปเกรด ที เก้า ครับสร้าง ที เก้า เพิ่มครับ เพราะว่าผมต้องการ อย่างน้อยให้มีประมาณสักแสนหนึ่งครับ เอาไว้แข่ง แต่ถ้าอยากรู้สาเหตุกดดูวิดีโอเก่าครับ ขอบคุณครับ อันนี้เรามาอัปเกรดต่อครับ สิบสอง ชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะ ก็ อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ คือตอนนี้เนี่ยเรามาถึง อัปเกรดหมดแล้วเนี่ย เราจะ เอ่อตอนหลังๆเนี่ยพอเลเวลทุกอย่างมันเต็มหมดแล้วเนี่ย เราจะไม่ เอ่อ ขาดไป อีกสิบอันฮะ สิบอันนี้เราจะทำยังไงดี เราก็มาโตมามาตรงนี้ครับ นะผมก็มาง่ายๆเลย ตัวนี้นี่คือสามร้อยอ่ะ เอาเน็ตตายอีกครับ อ้าวยังไงเนี่ย อ่า โอเคเราถึงสองดาวแล้วครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ อัปเกรด ที เก้า ไป ส่วนนี้เราใช้เวลาอีกหนึ่งวัน เราบูสต์ยังเหลืออีกหนึ่งนาทีนะฮะ ก็ อัพไปก่อน โอ้ สาเหตุที่ผมเก็บไบโอไว้เนี่ยเผื่อเรากดตอนนี้พลาดไปแล้วมัน มือไปโดนฮะ ไบโอหายไปหลายหมื่นนี่ก็ ค่อนข้างเครียด เหลืออีกหนึ่งครับ แต่เรามีไม่พอ ก็เดี๋ยวผม มาเติมจากตรงนี้ต่อ โอเค ขออีกอันนึง แต่นี้เรา เอ่อผมกะจะไม่อัปเกรดต่อแล้ว ก็คือแค่ตรงนี้เราไม่รีบฮะ ก็คือเราใช้พลาสมาไปแล้ว ฉะนั้นสกอร์มันก็ เอ่อนอกจากจะ speed up ทีหลัง แต่ผมก็ปล่อยไปก่อน ปล่อยให้คนอื่นช่วยไปเรื่อยๆก่อน ก็มันก็จะช่วยได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงฮะ ก็แล้วก็เดี๋ยวเราไปนอนตื่นมาค่อยมา speed up อีกทีนึง ต่อไปครับ ต่อไปก็คือ speed up ทุกเอ่อ building ทุกอย่างกับใช้พลาสมาก็คืออันนี้ผมก็จบละ เดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่งตอน เช้าว่าเราควรจะ speed up เร่งเพิ่มขึ้นขึ้นอีกหรือเปล่า คือผมไม่ได้หวังเอาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วในอีเวนต์นี้ เพราะว่าแบบ ทุกคนตื่นเต้นกันหมด ไม่จำเป็นที่จะต้องอ รีบไปเท่าไหร่ครับ ยังไงก็ช่วย ฝาก ซับฮะ แล้วก็ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ย เขียน คอมเมนต์มาเลยครับ หรือว่า ตอบลงมาใน State of Survival Thailand Facebook กลุ่มผมก็สามารถจะจะพยายามช่วย ตอบคำถามเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เราก็ เล่นกัน เล่นด้วยกันแต่เล่นกันแบบห่าง